บ้านสปอนเซอร์
สวัสดีครับ มาเจอกับช่องผู้บ่าวสตึกครับ วันนี้เราก็มีนี่ครับ นี่ ส้มตำกับไก่ทอดวันนี้เราซื้อส้มตำกับไก่ทอดมา มาดูครับ ว่าร้านนี้จะอร่อยหรือเปล่า มันจะน่ากินหรือไม่ครับ แล้วเราจะมาแกะ ใส่จานกันนะครับผม โอ้โหน่ากินหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาต แกะใส่จานก่อนครับ
1 hour later.
เราจะแกะตำอะไรครับเนี่ย ตำอะไร
ตำไทยกุ้งสด
ตำไทยกุ้งสดทำไมมีปูด้วย สั่งมากี่บาทเท่าไหร่เนี่ย
70 บาท
เนี่ยนะ ดูครับที่นี่70จะน่ากินขนาดไหน ดูครับจะน่ากินขนาดไหน ตำไทยกุ้งสด สดจริงหรือเปล่ากุ้งดิ้นดิ้นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกถุงหนึ่งอันนี้ก็นี่ ไก่ทอด ไก่ทอดนี่ซื้อมาจากไหน นะ ไก่ทอดนี่ซื้อมาจากไหน
หน้าเซเว่น
กี่บาทเนี่ย
30 บาท
ทอด30ที่อื่นไม่รู้ว่าขายเท่าไหร่ที่นี่ขาย30นี่ครับน่ากินเท่าไหร่หรือเปล่า นี่ ไก่ทอด ส้มตำ ดูให้ด้วย นะครับ น่ากินนี่เดี๋ยวตักให้ดูแป๊บนึง นี่ครับ มีกุ้งสด มีปูด้วย ตำไทยกุ้งสดอะไรมีปูด้วย อร่อยอร่อยนี่ก็นี่ น่องไก่เนื้อเน้นๆนะเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อร่อยไหม มันออกเหมือนตำป่าเนี่ย นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขออนุญาตกินก่อนครับผม นี่กุ้งสดๆนะครับ
อืม ไม่ค่อยที่ไหน
แบบ